สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านกระมัล ตำบลโพวง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ พิกัดร้านนะครับอยู่ด้านนอกหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนี่ครับ เป็นหมู่บ้านบ้านกระมัลนะครับ คุณผู้ชม นี่บ้านกระมัลนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่อร่อยมากๆนะครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ครับของผมเอาเส้นหมี่ขาวเส้นหมี่น้ำเหมือนเดิมนะครับ เอาเส้นหมี่น้ำหนึ่งชามนะครับ นะครับคุณผู้ชมผมสั่งแล้วนะครับ เส้นหมี่น้ำครับ เดี๋ยวจะไปลองชิมให้ทุกท่านดูนะครับ คุณผู้ชมครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมู บ้านกระมัลตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นหมี่น้ำโอ้โหน่าทานทีเดียวครับ หมูเป็นหมูต้มนะครับ ลูกชิ้นก็น่าทานทีเดียวนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านกระมัลตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวมาชิมกันดูครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ อันดับแรกเลยมาลองลูกชิ้นก่อนเลยลูกชิ้นอร่อยครับ เดี๋ยวลองน้ำซุปมาลองหมูต้มครับผมชอบก๋วยเตี๋ยวหมูต้มนะครับ มาลองเส้นหมี่กันนะครับอร่อยเด็ดมากครับอ่ะสรุปว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยแล้วก็ถูกใจผมนะครับคุณผู้ชมครับพิกัดร้านนะครับคุณผู้ชม ร้านนี้จะตั้งอยู่ปากทางเข้าบ้านกระมัลนะครับ บ้านกระมัลตำบลโพวงอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านใดอยากจะลองชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็มาลองกันเองเลยนะครับ ที่บ้านกระมัลนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องขอตัวทานแบบอร่อยอร่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ